ค่ะ วันนี้คือวันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นคลิปตอนที่สองต่อจากเมื่อวานนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เรา เข้าทำคลิปมา ให้ดูเทคนิควิธีการที่จังหวะเข้าซื้อทองนะคะ เมื่อวานนี้ทองจะมาอยู่ที่ ราคาแถวนี้ ซึ่งพักฐานอยู่นี้สวยมากแล้วก็ที่สำคัญไข่ปลา ลงมาชนแท่ง นั่นหมายความว่าเขาจะเปลี่ยนจากขาขึ้น จากขาลงเป็นขาขึ้น เมื่อไข่ปลาลงมาอยู่ข้างล่าง แต่เมื่อวานที่เราคุยกันยังไม่เกิดไข่ปลาข้างล่างนะคะ จะอยู่ที่ประมาณแถวนี้ นะคะแถวแถวนี้ โดยเมื่อวานนี้จะมีสัญญาณตัวที่หนึ่งคือ Sto เส้นสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยมาเลี่ยอยู่ข้างล่างนั่นหมายความว่าเขาเกิด oversold เขาต้องการขึ้นแล้ว ตัวนี้ confirm ว่าจะขึ้นแล้ว แต่ ตัวไข่ปลาและตัว เอ ดี เอ็กซ์ คือเส้นสีเขียวยังอยู่ เส้นสีเขียวยังอยู่ข้างล่าง หมายความว่ายังเป็นขาลงอยู่ ยังไม่ได้ตัดขึ้น ส่วนไข่ปลาก็ยังอยู่ข้างบน ยังเป็นขาลงอยู่ ยังไม่ได้มาอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อวานนี้ใครกล้าที่จะวัดซื้อตรงนี้ ก็ต้องตัดขาดทุนที่ประมาณ หนึ่งแปดหกศูนย์ ถ้าหลุด หนึ่งแปดหกศูนย์ แต่ ถ้าไม่ถ้าเราเข้าซื้อน้อย เรามีเงินพอที่จะสู้ยังไงก็ ไม่ไปไหนไกลยังไงก็ต้องขึ้นนะคะ อาจจะรอสักนิดหนึ่ง หรือกรณีที่สองที่บอกไปก็รอให้เกิดสัญญาณอีกตัวหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ หรือเส้นสีเขียว เอ ดี เอ็กซ์ ตัดขึ้นแบบนี้ แต่เท่าที่มาดูย้อนนี่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนอนก่อนนะคะไม่ค่อยสบาย ก็คือว่าไข่ปลาจะเกิดขึ้นก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไข่ปลาเกิดอย่างนี้ปุ๊บ เราเข้าซื้อที่แท่งนี้ได้เลย แท่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แท่งของแท่งนี้ ไฮจะอยู่ที่ เอาราคาเปิด หนึ่งแปดหกเก้า ไฮ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ราคาโล หนึ่งแปดหกแปด และราคาปิดที่ หนึ่งแปดหกแปด อ่ะถ้าเราสมมุติว่าเราซื้อได้ที่ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ย สมมุติ เราก็ถือไปเลยค่ะ เราก็ถือไปเลยจนกว่าไข่ปลา จะกลายมาเป็นขึ้นไปอยู่ข้างบนเหมือนอันนี้ก็หมายความว่าจบรอบ หมายถึงเขาขึ้นต่อไม่ได้แล้วเขาจะลงอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดขาดทุนหรือทำกำไรเท่าที่มี แต่อันเนี้ยที่มาเห็นก็คือว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเส้น เอ ดี เอ็กซ์ สีเขียวก็มาตัดช่วงประมาณนี้อีกด้วย ก็ยิ่งขึ้นกันไปใหญ่ นี่คือเราถือยาวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ปัจจุบันราคาจะอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง นะคะ เมื่อคืนที่ใครใครที่ดูอยู่ตรงนี้จะออกตรงนี้ก็ได้ จากอ่ะหนึ่งแปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์มาหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเนี่ยยี่สิบเหรียญทอง